บัดนี้เป็นวันที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สี่สิบห้า ที่ข้าพเจ้านายอภิชัยนิลพันธ์ จะขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคจันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสัพพโมกทังสักเกกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันตาริเควิมาเนติเปรัตเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหะวัตุมหิเคเตภูมาจายุมตยันตุเทวาชลถารวิสเมยคากันตปนาคาติตันตสันติเกยังมุนิรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยัมพะทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมพะทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมพะทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการินะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการินะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการินะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติบทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติบทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตรังปุญญเขตังโลกัสสาติบทที่สิบรัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตาลิเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกโรธมานุสยาปชายะทิวาจารโตจะหรันติเยพลิงตัสมาหิเนรักตะอัปปมา ยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหโตขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัจจคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสุสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยัมพุทธเสฏโฐปริวันนยีสุจิงสมาธิมัน สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยปุคลาอัตสตังปสัทถาเอจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยสุปยุตตามะนะสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุนชมานาอิทัมปิสังเค รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยะถินตะขีโลปะทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตปิอาสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีรปัญเยนะสุสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติผู้สัพปมัตตานเตภวัง อัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุสหาวัสสทัสนะสัมปทายะตัส ยะตะยัสสุธัมมาชะหิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิตจิตตัญจะ ศีลพตังวาปิยะทัตถิกินจิจตุหะปาเยหิจวิปมุตโตชะ จาพิฐานานิอภโปกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุตเตจะสาวาอภโพโสตัสสะปจิตฉะทายะอภพตาทิฏฐปะทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเค รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวานัปปคุมเพยถาภุ พุสิตักเคคิมเหเออคิมหานะมะมาเสปทามัสมิงคิมเหตถุปมังธรรมวรังอเทสยิธรรมนิพพานคามิงปะรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวะโรวรัญญูวรโทวะราหะโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนะวังนัตติสัมภวังวิรัตตกิตายะติเกภวัสสมิงเตขีนะพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติเทรายถายัมปทีโปอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุบทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริตบทย่อ สัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันอันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังบทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตตระโขภควาภิกขุอมันเตสิ สัพพังภิกขเวอทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังรักขินาโทสขินาโมหขินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติ วะทามิ โสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังรักขินาโทสขินาโมหขินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิคานังอทิตังคันธาอทิตาคานวิญญาณังอทิตังคานสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังรักขินาโทสขินาโมหขินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิชิวหาอทิตารสาอทิตา ชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิกายโยอธิโตพุทธภาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิมโนอธิโตธรรมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาณปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติโสตัสมิงปินิพินทตินิพิน สัทเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณีปินิพินทติโสตโสต สัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติขายสมิงปินินิพินทติคันเตสุปินิพินทติคานะวิญญาณีปินิพินทติกานะสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังญาณสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติชิวหายปินิพินทติระเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาณีปินิพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิตังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติกายสมิงปีนิพินทติโพธเพสุปีนิพินทติกายวิญญาณีปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติคะ มนัสสมิงปีนิพินทติกัมเมสุปีนิพินทติมโนวัญญาณปินิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทตินิพพันนิพพันธังวิรัจติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัตมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปารังอิตตายาติปชานาติติอิจมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันตุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิกิตติมิมุตจิงสูติบทที่สิบสามบทอนัตตลคณะสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตตระโขภควาภิก ปัญจวัคคิเยภิกขุอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสานยิทังรูปัง อาพาทายะสังวัตเตยะละเพตะจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจรพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสานยิทังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพตะจะเวทนาเอ วังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยสมาจโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาปทายะสังวัตตินะจรปติเวทนายะเอวังเมวะเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสานยิทังสัญญาอาปทายะสังวัตเตยะระเปสะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอภทายะสังวัตตินะจรปติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนายิทังสังขาราอปทายะสังวัตเตยุงลัพเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขารา โหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยสมาจโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอปทายะสังวัตตันตินะจรปติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ เว วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสานยิทังวิญญาณังอาปทายะสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอปทายะสังวัตตินะจรปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญถาภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสิมิเอโสเมอตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเว เวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโส หะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขัง วาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธรรมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาหิ ตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปนะอัจฉตังวาพหิตาวาอุราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันตุเรสันติเกวาสัพเพสัพพังรูปังเนตังวะมะเนโสมัสมินาเมโสอัตตาติโนเหตังปันเต อัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายถาตปังยากากิเวทนาอติตานาคตปัจจุปนาอัจฉตาวาพหิตาวาอุราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพา เวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายถาตปังยากากิสัญญาอติตานาคตปัจจุปนาอัจฉตาวาพหิตาวาอุราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายถาตปังเย เยเกกิสังขาราอติตานาคตปัจจุปนาอัจฉตาวาพหิตาวาอุราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายถาตพัง ยังกินกิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุปนาอัจฉตาวาพหิตาวาอุราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายถาพังเอวังเม เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทังวิรัจติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติ พุทธิตังพระมัจจริยังกตังกรณียังนาปารังอัตตาติปชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตปาสิตังอภินันตุงอเมสมิงจะปนะเวยากรัสมิง พัญญมาเนปัญจวัคคีนังภิกขุนังอัปปาทายะเวสิ ตานิวิมุตติงสูติ